ผู้ด่ามาเลือกผู้ว่า ตอนนี้ผู้ว่าไม่มี
เปล่า
มีแต่ผู้ด่า
ยังไม่ได้ด่าใครวันนี้แค่มาใช้สิทธิ์ค่ะ วันนี้มาใช้สิทธิ์นะคะที่เขตเลือกตั้งโรงเรียนบ้านบางกะปิค่ะนะคะเรามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งณเขตนี้เป็นหน่วยเลือกตั้งที่ 80 ถึง 85 ประมาณนั้นถ้าเข้าไปในนี้จะมีคูหาการเลือกตั้งแต่สิ่งที่จะบอกท่านผู้ชมนะคะว่าท่องให้ดีค่ะว่าเลือกผู้ว่าเบอร์อะไรสกเบอร์อะไรนะคะแยกกันคนละใบคนละบัตรนะคะอย่าสับสนนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้แล้วจะนำผลการเลือกตั้ง
พอได้บัตรแล้วพอกาเสร็จแล้วก็กางให้เขาดูใช่ไหมว่ากาถูกหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวโดนจับค่ะ ก
ห้ามกางเหรอ
าเสร็จแล้วต้องพับให้เรียบร้อยแล้วก็ถอด
เอาไม่ใช่กาเสร็จแล้วก็กางให้เจ้าหน้าที่ดูว่ากาถูกหรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะแล้วเราก็ต้องพับให้เรียบร้อยแล้วอย่าส่งให้เจ้าหน้าที่นะคะ
ถ้ามือสั่นกาไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่กาให้ได้ไหม
อ๋อไม่ได้ค่ะผิดกฎหมายค่ะแล้วก็ปากกาที่ใช้ต้องสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ
ฮะ
สีแดงก็บัตรเสียนะคะท่านผู้ชม อะไรอีก
ปากกาไม่มียืมใครล่ะ
ปากกาไม่มียืมเจ้าหน้าที่แต่ออกจากคูหาไม่ได้นะถ้าเข้าไปแล้วนะคะ ปากกามีว่างถอยมาเดี๋ยวรถนะคะ
เอาไม่ใช่ของชำร่วยเหรอ
อ๋อไม่ได้ค่ะต้องเอามาเองนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมว่ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งปิดหีบแล้วก็ยกหีบหนีเวลา 17 นาฬิกานะคะ
น่าเกลียดอย่าไปยกหีบหนี
จะยกหีบหนีประมาณ 17 นาฬิกานะคะวันนี้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้ครบทุกคนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย